อานิสงส์จริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าคนทอดกฐินทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า500ชาติ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าชั้นดาวดึงส์มีเวลา1,000 ปีทิพย์ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับ100 ปีของเรา30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปีเหมือนกัน เมื่อครบ1,000 ปีทิพย์ก็จุติพอดับพับก็เกิดพับทันทีแบบนี้500 ครั้ง นี่เฉพาะอานิสงส์กฐินนะ แล้วถ้าบุญอ่อนลงจากความเป็นเทวดาและนางฟ้าก็มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลก500 ชาติ บุญอ่อนลงมาอีกก็มาเกิดเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศชาติ500 ชาติ บุญอ่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นมหาเศรษฐี500 ชาติ บุญอ่อนมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นอนุเศรษฐี500 ชาติ ถ้าบุญอ่อนลงมาก็เป็นคหบดี500 ชาติสรุปแล้วกินบุญไม่ทันหมดไปนิพพานก่อน นี่สำหรับอานิสงส์กฐินโดยเฉพาะคือว่าบุญมีสองอย่างที่จำกัดเขตคือบุญการบวชการทอดกฐิน ที่จำกัดบุญว่าจะเป็นอะไรบ้างอย่างอื่นไม่เฉพาะนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอดกฐินวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททอดผ้าป่าด้วย อานิสงส์ผ้าป่าก็มีกับบรรดาท่านพุทธบริษัทอีก เฉพาะอานิสงส์ผ้าป่าก็มีอาการคล้ายๆกับกฐินแต่ไม่จำกัดกาลเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายสังฆทานด้วยพระพุทธรูป จะเป็นเทวดาหรือนางฟ้าที่มีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีถือรัศมีกายเป็นใหญ่เขาไม่ถือเครื่องแต่งตัวเป็นใหญ่ ใครมีรัศมีกายสว่างมากองค์นั้นถือว่ามีบุญญาธิการมาก ใครมีรัศมีกายสว่างน้อยองค์นั้นก็ถือว่ามีบุญญาธิการน้อย ถ้าจะถามว่าอาตมารู้มาจากไหนตำรานี้ ก็ขอตอบให้ทราบว่ารู้มาจากผี ก็เลยถามว่าการขอแบบนี้แกขอกันมาตั้ง20 ปี แต่ความจริงพวกที่ขอก่อนแล้วเขาก็ไปแล้วเขาดีไปแล้ว ถามตั้ง20 ปีมาแล้วขอแล้วแกได้ประโยชน์อะไรบ้างลองบอกฉันฟังที เห็นว่าผีตัวนั้นเป็นผีฉลาดหน่อยท่าทางคล่องตัวแกก็บอกว่าการได้อาหารนิดหนึ่งทำเป็นเหตุให้ผมมีร่างกายเป็นทิพย์ ผ้าชิ้นหนึ่งเป็นผ้าสบงและจีวรและผ้าไตรก็ตามให้ผมมีผ้ามีเครื่องประดับประดาเป็นทิพย์ แล้วก็สำหรับพระพุทธรูปนี่เป็นเหตุให้มีร่างกายสว่างมาก เพราะเทวดาหรือพรหมถือว่าถ้าใครร่างกายสว่างองค์นั้นมีบุญญาธิการมาก ฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททำบุญวันนี้นอกจากกฐินแล้ว ก็ยังได้อานิสงส์จากสังฆทานอีก บุญที่ท่านทำแล้วนี่เป็นมหากุศลอย่างยิ่งถือว่ามหากุศลกุศลใหญ่เป็นพิเศษ เพราะกฐินเป็นการทานถวายได้เฉพาะกาลเวลา ถวายได้แต่วันแรมค่ำหนึ่งเดือน11ถึงกลางเดือน12ถ้าพ้นจากนั้นไปถวายยังไงก็ไม่เป็นกฐิน และอานิสงส์กฐินได้ทั้งญาติโยมด้วยได้ทั้งพระด้วย ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพุทธศาสนา ถ้าผู้หญิง ก็ตามผู้ชายก็ตามตายไปแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมมีร่างมีเครื่องทิพย์ประดับ แต่เวลาเกิดเป็นมนุษย์ ผู้หญิงจะมีเครื่องประดับมหาปราสาทอย่างนางวิสาขาแต่ง ให้ราคาเวลานั้น16 โกฏ ถ้าผู้ชายเวลาพบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเอหิภิกขุแปลว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด จะมีเครื่องไตรผ้าไตรจีวรมันเป็นทิพย์ลอยจากอากาศสวมร่างกายอันนี้เป็นอานิสงส์สุดท้ายกันนะ ก็รวมความว่าอานิสงส์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ทำวันนี้เป็นอานิสงส์ถึงขั้นพระนิพพาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานิสงส์กฐินเนี่ยมันกินไม่หมดแน่ถึงนิพพานกันแน่ เกิดกี่ชาติก็จนไม่เป็น เป็นนั้นว่าตอนนี้ไปญาติโยมก็รับพรจากพระสงฆ์นะ แต่ว่าก่อนที่จะรับพรญาติโยมคำอธิษฐานเป็นสำคัญ คำอธิษฐานถือว่าเป็นอธิษฐานบารมี ตัวอย่างเช่นพระอนุรุต ท่านอธิษฐานมาในชาติก่อน ในการก่อนนะ ขณะที่ท่านถวายทำบุญถวายทานอย่างบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนี้ท่านอธิษฐานว่า ขอผลบุญนี้ที่ข้าพเจ้าทำแล้ว จงบันดาลข้าพเจ้าเกิดไปชาติใดชั้นใดก็ตามถ้ายังเกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะยังไม่ถึงนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้าเอาแค่นี้นะ ว่าต้องการอะไรก็มีหมด เราต้องการของเล็กๆเช่นรถไฟสักขบวนนึงเราก็สามารถมีได้ ต้องการเครื่องบินเล็กๆจุสัก500คนก็สามารถมีได้ดูตัวอย่างพระอนุรุต เพราะอาศัยคำอธิษฐานอันนี้มาถึงชาติสุดท้ายท่านเป็นลูกเจ้า คือเป็นลูกของชาวกรุงกบิลพัส เป็นน้องที่เป็นลูกของอาของพระพุทธเจ้าท่านตอนเป็นเด็ก ทุกวันที่เวลาเล่นขลุกกับเพื่อนถึงเวลาแม่ก็ทำขนมไปให้ แต่ว่ามีวันหนึ่งปรากฏของที่ทำขนมไม่มี พอถึงเวลาท่านก็ให้คนใช้ไปถามแม่บอกว่าต้องการขนมมาเลี้ยงเพื่อนจะกินด้วยเลี้ยงเพื่อนด้วย แม่ก็ให้คนใช้ไปบอกวันนี้ขนมไม่มี ท่านก็บอกก็ดีแล้ววันนี้ขอกินขนมไม่มี ท่านไม่เคยพบคำว่าไม่มีนี่นะ แม่ก็อยากจะสอนลูกว่าตามธรรมดาคนเราเกิดมาแม้แต่เศรษฐียังขาดไฟชั้นใด ไอ้ของกินของใช้มันต้องขาดคราวขาดมืออยู่บ้างบางครั้งบางเวลา จึงจะสอนลูกว่าคำว่าไม่มีมันเป็นอย่างนี้เคยมีทุกอย่าง ก็เอาถาดเปล่าๆมาหนึ่งลูก มาวางข้าวแล้วถาดเปล่าๆอีกหนึ่งลูกปิดเหมือนกับมีขนมทุกวัน ทุกวันทำแบบนั้น ถ้าวันทำถาดขนมเต็มถาดแล้วก็ถาดเปล่าๆปิดให้คนใช้แบกไป ในเมื่อท่านนำถาดเปล่าๆมาวางนำถาดเปล่าๆปิดก็ให้คนใช้แบกไปขณะที่คนใช้เดินทางไปหาพระอนุรุทธซึ่งเป็นเด็ก เทวดาที่รักษาตัวพระอนุรุทธตกใจ คิดว่าคำอธิษฐานพระอนุรุทธมีไว้ตอนสมัยชาติก่อนไหลอสงไขยมาแล้ว ว่าขอผลบุญนี้คำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้าถ้าวันนี้พระอนุรุทธไม่มีขนมจะกิน เราซึ่งเป็นเทวดารักษาตัวพระอนุรุทธจะหัวก็จะแตกเจ็ดเสียงเทวดาก็ต้องบันดาลขนมทิพย์ให้เต็มถาดตามเดิมเหมือนก็คือที่เคยแม่ทำทีนี้ขนมทิพย์มันก็มีรสหอมกว่าอร่อยกว่าขนมธรรมดาที่แม่ทำ พอไปถึงพระอนุรุทธก็กินเพื่อนก็กินอะไรอร่อยกว่าทุกวัน เมื่อถึงตอนเย็นก็กลับมาบ้านก็ถามแม่ถามคุณแม่ทุกวันคุณแม่ไม่เคยรักลูกเท่าวันนี้หรือ แม่ก็แปลกใจถามว่าทำไม ว่าวันก่อนๆแม่ทำไมยังทำไม่ทำขนมไม่มีให้ลูกกิน ไอ้ขนมไม่มีนี่มันอร่อยขนมที่แม่ทำให้กินทุกวันตอนนี้ไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอกินขนมไม่มีอย่างเดียว เป็นอันว่าเทวดาองค์นั้นก็ไม่ต้องทำอะไรต้องนั่งทำขนมทุกวัน ก็เป็นว่าญาติโยมพุทธบริษัททั้งหมดที่ทำบุญวันนี้จัดว่าเป็นมหากุศลเป็นพิเศษ ถ้าเราจะภาวนาความดีถึงกุศลก็นี่มันก็ยันนิพพาน ถ้าถึงนิพพานแล้วผลความดีของท่านก็ยังไม่หมด เพราะอานิสงส์สังฆทานกฐินนี่เป็นสังฆทานพิเศษเฉพาะการ ถ้าสังฆทานปกติท่านก็ทำวันนี้ท่านทำกันจริงๆนะหลายอย่าง มีทั้งหนึ่งกฐินทาน สองสังฆทานปกติ และสามพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า สี่ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมอย่างที่สวดเมื่อกี้เป็นพระธรรมนึกต้องสวดด้วยความเคารพ แล้วก็ห้าก็สังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์ ทั้งหมดนี่ทั้งหมดเป็นมหากุศลใหญ่ ถ้าจะนับว่ากุศลทั้งหมดนี่จะไปหมดเมื่อไรก็ต้องตอบว่าเข้านิพพานเนี่ยอานิสงส์ยังไม่หมด ถ้าอานิสงส์ไม่หมดอานิสงส์เป็นเกิดเป็นความร่ำรวยยังไงก็รวยกันแน่ทุกชาติต่อไปหาคนจนไม่ได้แน่ สังฆทานก็เป็นปัจจัยเป็นมหาเศรษฐีกฐินก็เป็นปัจจัยเป็นมหาเศรษฐี ในเมื่อเข้านิพพานไปแล้วถ้าคนอยู่เบื้องหลังที่เขาเป็นลูกเป็นหลานยังมีเคารพในท่านอยู่ผลของทานอันนี้ยังสนองเขาอยู่ให้ลูกหลานมีความสุขต่อไป ดังนั้นฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายเวลาที่พระให้พร ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอผลบุญอันนี้ที่ข้าพเจ้าทำแล้วทั้งหมดวันนี้ไม่รู้เท่าไรกันแน่นะหลายอย่าง ขอผลบุญอันนี้จงบันดาลให้ข้าพเจ้าจงไม่ปรากฏคำว่าไม่มีตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะเข้านิพพานตั้งใจแบบนั้นนะ ผลจะได้ปรากฏกับท่านไอ้ชาตินี้ให้มีการคล่องตัวต้องการอะไรก็ได้ แต่อาจจะเด้งได้น้อยกว่าชาติต่อๆไป
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่ได้ มาร่วมทอดกฐิน ประจำปี 2567 ในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ก็ญาติโยมที่มาณสถานที่นี้และทำบุญออนไลน์ก็ดี ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยมีองค์สมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน และทุกองค์จนถึงปัจจุบันพระปัจเจกเจ้าพระองค์พระธรรมและพระยาสงฆ์เจ้าทุกพระองค์ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปานหลวงพ่อพระรัตนพรหมยานหลวงพ่อพระรัตนาโกศล พรหมเทวดาทุกท่านทุกองค์ ครูบาอาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระรัตนพรหมยานพ่อพระรัตนาโกศล และท่านผู้มีพระคุณทุกท่านขอได้โปรดคุ้มครองปกป้องรักษาญาติโยมทุกท่านทุกคน ให้เจริญทั้งทางธรรมทางโลกมีความสุข มีความเจริญความคล่องตัวหากปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่าง และขอให้รวยทุกคนรวยตลอดชีวิตและขอให้ได้เข้าถึง พระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญสาธุ